ไปที่คุณอุดมนะสวัสดีครับ
สายแรกคุณลุงอุดม ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงคะ
ครับผม
เออ คุณลุงอุดมมีปัญหาเรื่องอะไรเอ่ย
คือผมอยากปรึกษาเรื่องที่ผมไปแยงจมูกเมื่อวันที่7ทีนี้วันที่8ตื่นเช้ามาตาผมพร่ามัวครับ
ครับ
มันเหมือนมีอะไรดำๆลอยอยู่ข้างหน้าเลย
อืม อ
อืมื
ม
พอดีผมก็รีบไปหาหมอ หมอบอกว่าตาผมเสื่อมสภาพเอง
ครับ
อืม ทีนี้คุณ
ทีนี้หมอ
ทีนี้
ลุงรู้สึกว่า
แนะนำวิธี
ผมอยาก
มันประจวบเหมาะกัน
การ หมอแนะนำวิธีการดูแลยังไงครับลุง
หมอให้ยาหยอดตามาครับ
อืม หยอดมากี่วันแล้ว
หยอดวันนี้เองครับ
ดีขึ้นบ้างไหมพอหยอดแล้ว
เพราะผมไปเอายาเมื่อวานนี้ครับ
พอหยอดแล้วดีขึ้นไหมลุง
ไม่ดีขึ้นครับ
มัวกว่าเดิมหรือว่ายังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ถ้าเหมือนเดิมก็ยังดีนะที่ยังไม่แย่กว่าเดิมนะลุงนะลองหยอดไปให้ได้สักระยะหนึ่งตามที่หมอแนะนำนะลุงนะคงไม่เกี่ยวกับการแหย่จมูกแล้วนะคงแหย่ไม่ถึงตานะ
ครับ
<laughs> ใช่น่าจะเป็นอาการของ
<laughs> แล้วคุณลุงอายุเท่าไหร่อ่ะลุงอ่ะ
ประสาทตาพอดี
58ครับ
ขอมาอายุไม่มากนี่นะ
อืม ต้องเรียกว่าพี่แล้วล่ะ
ตอนนี้ผมปว ดที่เบ้าตา
อ่า
ตามีลักษณะเป็นต้อเป็นหินอะไรไหมอ่ะมีตาต้อตาอะไรไหม
หรือวุ้นประสาทตาจอ
หมอบอกว่าตาเป็นต้อ
อ๋อ ก็อาจจะต้องเข้ารับการรักษาตาน่าจะไม่เกี่ยวข้องกับการตรวจ
ใช่
ATK นะคะ
ไม่น่าเกี่ยวแล้วมีบัตรทองไหมเนี่ย
อืม
มีครับ
เอาละบัตรทองนี่ก็รักษาพวกลอกตาลอกหินนี่ได้นะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ครับ พี่อุดม
ครับผม
ก็หยอดตาไปอีกสัก 2-3 วัน และถ้าไม่ดีขึ้นก็กลับไปที่โรงพยาบาลนะครับถ้าพร่ามัวยังไงเนี่ยให้หมอแนะนำหมอไปหาหมอตาเลยนะที่โรงพยาบาลเนี่ยนี่รู้แล้วละแผนกตาเลยนะทีนี้นะ
ครับ ครับผมเมื่อวานผมก็ไปแผนกตาครับ
ไปเฉพาะ
จ้า
ไปเฉพาะไปโรงพยาบาลไหนอะ
นครพนมครับ
โรงพยาบาลจังหวัดนะ
ครับผม
ครับผม คนเยอะไหมที่โรงพยาบาลไปแล้วคนเยอะไหม
แผนกตานี่เยอะครับ
แผนกอื่นๆนะ
แผนกอื่นไม่ค่อยเยอะ
อ๋อแผนกตาเยอะ
เพราะว่าคนสูงอายุเยอะไงค่ะมีปัญหาเรื่องสายตา
นะครับอันนี้จะได้ดูว่าสถานการณ์ที่จังหวัดต่างจังหวัดเป็นยังไงเอาลองหยอดไปอีกสัก
อืม
3-4 วันดูนะหรือหยอดให้เป็นเนี้ยให้พอหมดแล้วก็ถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็ต้องกลับไปหาหมอแล้วก็ใช้สิทธิ์บัตรทองนะครับว่าถ้าจะลอกตาก็ต้องใช้สิทธิ์เลยเข้าคิวเลย
อืม
แต่หมอเขานัดผมวันที่14กันยายน
จ้า โอ้ยอีกนานเลย
โอ้ยนัดไกลมากอ่ะ
ประมาณนี้แหละค่ะรัฐบาลเขาจะนัด3 เดือน
3 เดือนนะ
ใช่คิวกว่าจะได้ประมาณ3 เดือนพี่ถนอม
มันอันนั้นมัน6 เดือนนะครับกันยาน่ะนะ
โอ้นานจัง <laughs> นานไป
<laughs> ใช่
อาจจะคิวยาวจริงๆอะบอกว่าผู้สูงอายุเยอะ
เอาอย่างนี้พี่อุดม ลองหยอดดูก่อนนะครับทำตามที่หมอแนะนำแล้วถ้าดีขึ้นก็โอเคค่อยรอไปตามหมอนัดถ้าไม่ดีขึ้นไม่ต้องรอหมอนัดครับไปเลยครับเพราะว่าเราแย่แล้วเราสายตาเราไม่ดีแล้วเราต้องรีบไปครับไม่ต้องรอตามนัดนะ
อืม
ครับผม
โอเคครับพี่สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะหมั่นสังเกตอาการตนเองนะคะ คุณอุดมสวัสดีค่
อืม
ครับ
ะ